เมื่อเช้าเห็นพระสองรูป ซึ่งก็เป็นสงสัยว่าเป็นพระเขมร เดินบิณฑบาตมาจากตะวันตกบ้านโนนข้อทองมาเข้าโคกกลางหมู่หนึ่ง พอดีเห็นยายสามยายใส่บาตรตอนให้พรเป็นภาษากัมพูชา ผมก็เลย ถามยายว่ายายพระองค์เมื่อกี้สองรูปเดินไปทางไหน เดินเข้าไปในหมู่บ้านก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามดู 3-4 ซอยจนได้พบ จึงได้สอบถาม ขอดูใบสุทธิขอดูใบผ่านแดนผ่านอะไรว่าไม่มี ก็เลยได้ยื้อแย่งกันประมาณสัก2 นาที ก็เลยติดต่อประสาน ทางอำเภอปอปิญญา ก็ว่าให้กักตัวไว้ ให้ประสานอสทนงแล้วก็ผู้ช่วยหมู่11หมู่1มาอยู่ที่ศาลาหมู่11รอทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอมาตรวจสอบ ก็ประมาณนี้ ที่บ้านสะ วัดสะแก้วตำบลเขาดินเหนืออำเภอบ้านกรวด แล้วก็ข้ามห้วยลำชีน้อย มาบิณฑบาตสายบ้านตาเจ๊ก มาโนนโคทองโคกลาง มาด้วยกัน4 รูปอีก2 รูปก็แยกกันเข้าบ้านตะเดาะเจ้าคุณ ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ในพื้นที่หรือเปล่าส่วนโคกลางตอนนี้ก็ได้จับตัวกักตัวไว้รอเจ้าหน้าที่มา
เขารู้แนวอยู่ ธรรมชาติ
ลูกบาง
ไอช่องทางธรรมชาติ
ปีข้างแรงอ่ะแรงข้างปีปอยเป็ดนะ ปีปอยเป็ดจูปุที่เห็นไทยบันเตะตู้อย่างน่าครั้ง
ក៏សូមគេមកតាមខាងក៏ញោមក៏ឲ្យមក
ขอเขาตามทางท่านหมอขอเขาตามทางแล้วเขาก็ให้มา เขาให้มาแต่ขึ้นมาทางช่องปอยเป็ด
ขึ้นรถรับจ้าง
ครับ
ครับตอนเมื่อคืนนอนอยู่วัดไหนวัด
ยกไม้ใน ตั้งน้องตั้งวัดน้าหนึ่ง
วัดเขาดินเหนือ
วัดเขาดินเหนือ
หมู่ไหนครับ
หมู่ไหนพอรู้ไหม
เขาดินเหนือในหมู่
ตำบลเขาดินเหนือเลยบอก
อำเภอบ้านกรวด
อำเภอ
หมู่เก้า
ไม่รู้ว่าเป็นหมู่ไหนครับ
ผู้ใหญ่รู้อยู่ว่าบ้านกรวดเนาะ
ครับไอ้บ้านกรวด
ผู้ใหญ่ธนัท
ฉันเลย
คืออันนี้เดินจุดประสงค์นี่มาเดินมาเรื่อยๆหมด ไม่ได้ อย่างสองรูปก่อนนะที่เคยผลักดันไปเขาจะไปโคราช นี่
นี่จะตัวทีมงานช้าง
เห็นน้องเส้นน้องเส้นไง
ช่วงนี้งานช้าง
ทีนี้มันมี
ตอนมีผ้าแมสปิดไหมครับมีผ้า
แจ้งมาบอกว่า
ตอนบิณฑบาตตอน ไม่มีบ่
สุขภาพไหมเนาะ
สุขภาพ
เนี่ยแบบนี้ คือท่านไม่มีหนังสือเดินทางเหรอ
โอเค
เข้าใจครับเข้าใจ
ไม่ใช่
มัน
54
มัน
54
54
ภูมิอยู่
รวมกัน
อยู่ที่เดียวกัน
ครับ
คือเหมือนครั้งแรก มีเบอร์โทรศัพท์อุณหภูมิครับจะได้รายงานเบื้องต้น
លោកដើរទៅ ភូមិ ផ្សេងអាត្មាក៏មិនដឹងញោម
ដេករួមគ្នាវាល្ងាច
อ๋อใช้ด้วยกัน
มาเมื่อคืนนอนด้วยกันทั้งหมด4 รูป
สี่รูปแล้วอีกสองรูป
สี่รูป ដេករួមគ្នាក៏គេឡើងដើរទៅដល់ទៅណា
มันผิดปกติแล้ว ตอบอ่ะหลับอ่ะ หลับภาษา
បួ ប្រហែល
บูประมาณภาษา
បូមក7ទេ
บูบานยูลา
7 7ភាសា
7 พรรษา <coughs> โมจิตตรมดานแต่นั้นก็ยังไอ้บุกยอมสู้อย่างนั้นก็ดังอัดดังอ่ะ
โอ้โห
อัดดังเรื่อง นะ
ว้า
พอแต่ แชะมือ